คุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรไอ้สัตว์ยิดแม่งคุยอะไร ไอ้เหี้ย เหี้ยปาใส่เพื่อนตัวเองแล้วกู เอโยโอเคนะครับ วันนี้อยู่ผม biwkun กับในรายการ b ิ k i n Cast Game นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Minecraft กับมินิเกมจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมเล่น Bed War ครั้งแรกนะครับ โคตร clickbait เลยเฮียโอเคนะครับ ผมก็ วันนี้จะมาหาเกมอื่นเล่นมาก เล่นเกมผีจนกูจะประสาทหลอนแล้วนะครับ ก็ เล่น Minecraft นะครับเกมเหลี่ยมๆนะครับ ผมก็จะมาเล่นมินิเกม Bed War นะครับ จะบอกก่อนนะครับว่า Minecraft ที่ผมเล่นอยู่เป็นของทีลันเชอร์นะครับ ก็คือเถื่อนนั่นแหละนะครับ เพราะว่าซื้อของแท้มือสองแล้วแม่งโดนดึงรหัสกลับไอ้เหี้ยเอ้ย นี่ครับเซิร์ฟเวอร์ blocksmc.com นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง รหัสไว้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็เล่นได้นะครับ ผมใช้เวอร์ชัน1.12.2 นะ ค่อนข้างลื่นเลย FPS 200 ยังถึงอ่ะ ผมก็จะมาเล่น Bed War ครั้งแรกในชีวิตนะครับ clickbait ชิบหาย โหเฮียไม่มีคนเลย <laughs> เดี๋ยวรอคนก่อนนะครับ เซิร์ฟนี้ก็คนเล่นหลักพันนะ แต่เขาจะไปเล่นโหมดอื่นกันหมดนะมั้ง ไม่ผมก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็น Egg War ไม่ก็พวก Sky War มากกว่า แต่ Lucky Block นี่คนเล่นน้อยๆอ่ะ นี่เลยผมเล่นเป็นสีเหลืองนะครับ เอ้า กูกดผิด ไอ้เหี้ยอะไรของกูเนี่ย เอ้า อะไรของกูวะเนี่ย ไอ้เหี้ย ไม่นะ ผมบอกก่อนนะผมเล่นแบบว่า 4v4 นะ 4 4v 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 4 นะครับ เพราะว่า มันมีลุ้นแชมป์มากกว่านะ เป็นสีแดงแล้วกัน แดงกับเหลืองนะครับ ที่แบบกำลังเยอะนะ จัดไป บอกก่อนนะครับว่าที่ผมบอกว่าเล่นครั้งแรกไม่ใช่ครั้งแรกนะ แต่ผมเล่นไม่เป็นนะครับ โคตรกากอะก็คือ ไม่เคยชนะเลยนะครับ เอ้ย เล่นก่อนหน้านี้ชนะไปรอบหนึ่งนี่ว่า <laughs> เนื่องจากเพื่อนแบกนะครับ สิ่งที่ผมทำนะก็คือต่อบล็อก ไปฟาร์มของไอ้เพื่อนนะครับ สิ่งที่ผมจะทำนะ โคตรง่าวเลยนะครับ ส่วนใครอยากได้ อะไรก็เอาไปเลยนะ ให้เพื่อนแบกเอาเนี่ยครับ ไป เอ้ย ต่อไปฝั่งไหนดีวะ โอ้โห ฝั่งเหลืองแม่งก็ก๊อตซะด้วยนะ เราไปฝั่งฟ้ากัน ป่ะ แม่งมีแมวแม่งมาอยู่ตรงนี้เว้ยตรงจอคอมแล้วผมเสียวแม่งทำกล้องล่วงชิบหายเนี่ย ดูการต่อบล็อกนะครับ เฮียโคตรกากเลย ผมก็ยังไม่รู้นะว่า diamond แม่งเอาไปทำอะไรนะ แต่ผมก็เอาไปให้เพื่อนแม่งไปอัพกันแล้วมันตามกันมาหมดเลยเนี่ยโอ้ย แม่งไม่เป็นงานเลยโอเค โอ้โหแล้วไม่มีใครกันเถอะเลย แย่ละ เอ้า โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งต่อบล็อกตกตายกันอีกเจริญ โอ้ บล็อก ต่อบล็อกโคตรกากเลยเหี้ย โคตรโง่โคตรโง่ มันใช้กี่บล็อกนะเว้ยมันใช้24ใช่ไหมไอ้เหี้ยเร็ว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  อ่าฮะ ปึ๊บผมก็ไม่รู้นะผมเอาบันไดมาทำไมนะ บันไดลิง ปึ๊บโอ้โห เต็มเลย เย็ดเข้ หนึ่งอันเอง โอเคนะครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะครบแล้วมั้งใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บ อีก7อันก็ มั่วชิบหาย บันได <laughs> เขาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ บันไดเชี่ยโรคจิตชิบหาย ไอ้เหี้ยโคตรเอ๋ออะแบบให้แม่งเอากันไม่ได้อะไอ้เหี้ย เพื่อนเราตอบตรงกลางแล้วแต่ต้องไปทางนั้นสินะไม่ค่อยมีใครตอบแบบทางตรงเลยนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมมีทอง15ก้อนเลย พี่โคตรรวยเลยเหี้ย เฮ้ย ตอนนี้ผมได้ชุดเกราะมาละ ชุดเกราะเหล็กไอ้น้อง ผมว่า ผมจะไปบู๊กับเขามั่งเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้ดาบเหล็กแล้วก็ได้ระเบิดนี่นะ นี่ เอ้า สาตกใจ อ๋อ สีฟ้าโดนแล้ว อ้าว ทีนี้มันก็จะกลัวละ มันจะกลัวแล้ว สีฟ้า มึงโดนกูไอ้น้อง เอ้า เหี้ยง ไอ้พวกสีฟ้า เฮ้ย ก็มาทำอะไรของมันวะ ไอ้สีฟ้าหน้าโง่ มึงโดนกู ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งโคตรช้า มานี่ดิ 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 ไอ้เชี่ยนี่ เออล่ามัน สวย ว้าฮ่า โอ้โห ตอนนี้เหลือแค่เรากับ สีเขียวแล้วนะครับ ที่ยังมีเตียงอยู่ ผมว่าสีฟ้าน่าจะ อยู่บ้านนะ โอ้โห เพื่อนเราแม่งโหดเหมือนกันแหละ ไม่น่าไปว่าเขาเลยใช่ไหม ผมจะไปแคมป์นะครับ โอ้โห 5 คนเลยเลยเฮีย มาวะ เอาอะไรดีวะเนี่ย เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห เราโดนแล้ววะ เราโดนแล้ววะทุกคน ไอ้เฮ้ย เสียงใครสัตว์ตกใจ <laughs> กูจะเอาเพชรฟาดแล้วไอ้เหี้ย แลกอะไรไม่ได้เลยอ่ะ แอปเปิลทอง โอ้โห เรามี โอ้โห จากตอนแรกลุ้นแชมป์นะครับไอ้เหี้ย เราต้องไปฆ่าสีเหี้ยสีเขียวเนี่ย แต่เพื่อนเราไม่ฟาร์มจนเกิด แต่ดูทรงสีเขียวไม่ค่อยมาตรงกลางนะ เราอาจจะ เอ้า เพื่อนตกตาย โอ้โคตรโง่เลยไอ้เหี้ย แม่งตกไปตายไอ้สัสเลย ฮ่า สีฟ้าอยู่นู่น กำจัดคู่แข่งให้หมดนะครับ โอ้ สีเหลืองก็ยังอยู่ครบเลยนะ โอ้ แต่เราเนี่ยเสียเปรียบ เกือบจะสุดแล้วนะเนี่ย โอเค เพื่อนเราฆ่าสีฟ้าได้ สวยเพื่อนสวย ผมจะแลกไอ้นี่มันเยอะเนี่ย ไอ้ระเบิดเนี่ย ตามเพื่อนนี่ก็ไอ้เหี้ย เกาะแล้ว กูเกาะแล้ว กูยิงไม่มีความแม่นเลยลุยเลยเพื่อน เพื่อนเอานี่ไหม คุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรไอ้สัตว์คิดแม่งคุยอะไร เหี้ย เหี้ยปาใส่เพื่อนตัวเองแล้วกู เกือบตกไปตายเฮ้ยสีเหลือง อ่ะ โคตรช้า <laughs> เดินเกยนาง เรียบร้อย ไอ้เชี่ยนี่ เพื่อนเราแม่งโคตรเจ๋งอะ เอาไปช่วยเพื่อนดีกว่า แม่งเจ๋งชิบหาย โอ้เพื่อน โอ้โหเพื่อน แล้วมันยืนมองเฉยเลยสตีฟแล้วกูยิงไม่มีความโดนเลยไอ้เหี้ย เอ้า โอ้โหโคตรง่าว มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน เอาแล้วเพื่อนกูไปไหนแล้วเนี่ย เอาแล้วเพื่อนกูไปไหนอะ โดนเพื่อนทิ้งแล้ว คุยเลยอะ <laughs> fuck you up แม่ไอ้เหี้ยเอ้ย นี่นะครับก็เป็นการเล่นเบสบอลครั้งแรกในชีวิตโคตรกากเลยเหี้ย เอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากเห็นผมเล่น Minecraft อีกกดไลค์คอมเมนต์ติดตาม ขัดที่ใครนะครับ
まだこの世界は僕を飼いならしてたいみたいだ。